จริงๆผมไม่ได้อยากจะอัดคลิปนี้เลยเว้ยแต่เพื่อนผมอะมันหายไปทั้งคนเลยเว้ยทำให้ผมต้องทำคลิปนี้ออกมาผมไม่รู้นะว่าเรื่องมันจะเกิดขึ้นใหญ่โตหรือจะเป็นยังไงต่อไปแต่ถ้าผมไม่ได้อัดคลิปนี้ออกมาไม่ได้สื่อสารให้ทุกคนได้รู้ผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนผมอีกเลยเว้ยคือคลิปเนี้ยผมตั้งใจที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนนะครับช่วยตามหาเพื่อนผมให้หน่อยผมไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยผมจะเจอเพื่อนผมไหมหรือไม่เจอเป็นเดือนครึ่งปีหรือเป็นปีห้าปีสิบปีถึงจะเจอมันแต่คลิปเนี้ยผมคิดว่าผมอาจจะสื่อสารถึงใครสักคนหนึ่งที่สามารถจะเจอเพื่อนผมได้คือคลิปนี้ผมก็ต้องการแค่นี้แหละแค่อยากจะเจอเพื่อนผมถามที่บ้านที่บ้านเขาก็ไม่เห็นมันนะครับคือมันนั่งรถทัวร์ไปที่ไหนไม่รู้เว้ยแล้วเรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเว้ยนี่ครับใบที่ผมได้ทำขึ้นมาและผมจะเอาไปยื่นที่สอนอในวันนี้ใบประกาศตามหาคนหายนะครับซึ่งเพื่อนผมนะครับมันหายไปตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนาสองห้าหกเจ็ดแล้วนะครับและวันนี้นะครับเป็นวันที่สามสิบสิงหาสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งระยะเวลามันผ่านมาประมาณสองเดือนแล้วเว้ยที่ตั้งแต่มันหายไปถ้าถามว่าทำไมผมซึ่งมาประกาศตามหาก็คือผมเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนั่นเองนะครับไม่ทราบข่าวคราวมันเลยไหมผมจะเอาใบประกาศตามหาเพื่อนผมนะครับไปติดทั่วจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบเขตเมืองเขตชานเมืองคือทุกเขตนะครับผมจะลองเอาใบนี้ไปแปะประกาศตามหามันนะครับลองดูวันแรกนะครับว่าจะเจอไหมถ้าไม่เจอเราก็ลองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอนะครับผมว่ามันน่าจะอยู่ในโคราชนี่แหละก่อนที่จะดูคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดติดตามให้นอตตี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอกดไลค์ให้ผมสิบเก้าไลค์นะครับไปเดี๋ยวเราไปตามหาเพื่อนเรากันไป let's go ทุกคนเดี๋ยวผมวางแผนก่อนนะก่อนที่ผมจะออกไปตามหาเพื่อนผมอ่ะผมก็แวะหากินอะไรเก็บแรงก่อนนะเพราะวันเนี้ยผมบอกเลยว่าทั้งวันแน่นอนแผนที่ผมวางไว้นะครับผมจะเริ่มหาตั้งแต่ในตัวอำเภอก่อนนะแล้วค่อยไปต่างอำเภอนะครับถ้าหาไม่เจอจริงผมจะไปต่างจังหวัดด้วยนะซึ่งตอนนี้ผมวางแผนว่าจะไปน่าจะไปโนนไทยก่อนเดี๋ยวตอนบ่ายนะครับช่วงบ่ายผมจะเข้าเมืองนะครับแต่ถ้ายังหาไม่เจออีกก็น่าจะต้องหาคนนะครับช่วยผมตามหาอีกหนึ่งคนนะครับน่าจะไปพึ่งโนบิคิมนะให้ไปช่วยนอตตี้ตามหาซึ่งเอาหลักๆก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็คือผมจะไปตามหาที่โนนไทยนะครับก่อนสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาที่โนนไทยแล้วนะแล้วก็คิดว่าแผนแรกที่ผมจะไปตามหานะครับที่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือป้ายรถเมล์นะครับป้ายรถนครชัยนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าใครจะไปเมืองนะครับมันต้องมารอขึ้นที่นี่นะผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหนทางเดียวแล้วที่ช่วยผมได้ผมก็จะเอาใบเนี้ยไปแจกให้กับขนส่งด้วยนะครับเผื่อเขาจะเจอเพื่อนผมแบบมาขึ้นรถอะไรเงี้ยก็เอาติดต่อไว้ให้เขาติดต่อผมกลับมานะโคตรร้อนเลยว่ะ จะเจอมันไหมเนี่ยพอดีผมจะมาตามหาเขาอะ
ก็ผมทรงนี่เลยอย่างงี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
ไม่เคยเห็นจริงๆใช่ไหมครับ
ไม่เห็นไม่เห็นจ้ะ
ผมมาถามป้าเขาแล้วป้าเขาก็บอกว่าไม่เจอเว้ยเอาไงดีวะ หรือว่าเพื่อนผมมันเปลี่ยนไปจนจำไม่ได้วะอาจจะไม่ใช่ทรงนี้แล้วก็ได้ตามหาใครดีวะเอางี้เดี๋ยวผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะครับถามคนแถวนี้นะครับถ้าเขาไม่เจอจริงๆนะครับทางสุดท้ายคือผมต้องแจ้งความแล้วเข้าไปตามหาในตัวเมืองนะครับอาจจะต้องหาเพื่อนช่วยผมด้วยไป นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเพื่อนผมอาจจะมาคุยกองขยะอยู่แถวนี้หรือเปล่างั้นเดี๋ยวผมติดใบนี้เพื่อมันจะเจอใบนี้แล้วโทรหานอตตี้นะ ผมจะติดใบประกาศไว้นะครับสำหรับใครที่เห็นนะครับแล้วเจอมันนะครับสามารถแจ้งเบาะแสมาที่นี่ได้เลยข้างหน้าเลยนะครับสถานีตำรวจไปทุกคนที่พึ่งสุดท้ายโอเคทุกคนเมื่อกี้นะครับผมได้ตัดสินใจเข้าไปแล้วนะครับก็ได้เข้าไปคุยแล้ว เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งนะครับเพื่อนผมนะครับส่วนตอนเนี้ยผมคงต้องตามหาด้วยตัวเองก่อนวันนี้น่าน่าจะทำเรื่องประมาณ สองถึงสาม วันนะครับที่ได้เข้าไปคุยนะครับมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่คนหายนะครับเขาก็บอกว่าเออถ้าหายอย่างเงี้ยสามารถมาแจ้งข้อมูลอะไรได้เลยนะครับเอาจริงๆผมแอบเครียดนะครับที่ผมยังตามหาเพื่อนผมไม่เจอเลยเว้ยคือตอนเนี้ยผ่านไปเป็นชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เจอเลย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไม่รู้หนทางแล้วว่าจะเอาไงต่อเพื่อนผมหายจากบ้านครอบครัวก็ตามหาไม่เจอที่พึ่งสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นผมเว้ย คือผมกดดันตัวเองมากว่าผมจะเจอเพื่อนผมไหม ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเว้ยผมแทบจะไม่มีแรงเดินไปตามหาเพื่อนผมด้วยซ้ำอ่ะไก่นี่ติดมันอร่อยมากเลยอ่ะเคลือบซอสอะไรวะไม่รู้จะเอาไงแล้วเว้ยถ้าเป็นเงี้ยผมอดตายแน่เลยเว้ยความหิวความอยากของผมอะที่ผมสะสมมาถ้าเกิดมึงเห็นคลิปนี้อะติดต่อกลับมาด้วยกูเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่กูหวังดีกับมึงเว้ยหวังว่ามึงจะจำกูได้ และตอนนี้นะครับผมก็ถึงบ้านโนบิคิมละเออผมได้ติดต่อโนบิคิมมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะครับว่าจะเข้ามาโนบิคิม
อะ
มีเรื่องให้ช่วยวะเรื่องใหญ่เลยแหละช่วยวันนี้ช่วยออกไปตามหาไอ้บอสหน่อยดิ
กูไม่ว่างอะไร
ไอ้บอสมันหายมึงจำไอ้บอสได้ไหมสมัยเรียนที่ม หกอ่ะเออคือตอนเนี้ยพี่บอสอ่ะมันหายตัวไปเว้ยหายไปสามเดือนละโหแค่นี้ก็ช่วยกันหน่อย
กูไม่ว่าง มันร้อน
ไอ้เหี้ยคนหายทั้งคนเลยนะเว้ย
งั้นเลี้ยงขนมกูห่อหนึ่ง
เออเดี๋ยววันเนี้ยช่วยกูออกไปตามหาหน่อยกับสวนสาธารณะแล้วก็น่าจะในรอบละแวกหมู่บ้านเนี้ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลองไปดูย่าโมน้องพอจะคุ้นหน้าไหมอันนี้เด็กใหม่เหรอชื่ออะไรน้อง
มิสเตอร์หยองครับ
อ๋อไอหยอง
คนนี้เหรอที่หายไปอ่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้โหมีงานเยอะแยะเลย
ช่วยพี่หน่อย
เออโอ้ยหายไป
เฮ้ย
ในในในไหนก็ช่วยพี่หน่อยนะวันเนี้ย
นานเลย โอ้ยได้เลยว่างแล้วไป
อ้าว
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะให้มิสเตอร์หยองกับโนบิคิมนะครับไปช่วยตามหาไอ้บอสอีกแรงหนึ่งนะครับผมไม่รู้นะว่าจะเจอมันไหมแต่ถ้าใครเจอนะครับผ่านคลิปนี้นะครับสามารถแจ้งให้นอตตี้เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอ้ยครับที่แรกที่ผมจะมาตามหานะครับในเมืองนะครับก็น่าจะเป็นสวนสาธารณะนะครับคือทางเนี้ยยังไงก็มีโอกาสสูงมากเลยนะครับที่บอสมันจะอยู่ที่นี่นะ
เขาอาจจะแบบขอโบกรถมาแล้วก็มาลงตรงนี้ขอลงตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าได้ข่าวว่าที่เนี่ยคนเร่ร่อนเยอะถ้าใครรู้จักผมก็ติดต่อฝากติดต่อมาด้วยนะเพื่อนผมเองไปทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหาที่ต่อไปกันเอาไงดีวะศาลาสองสามศาลาก็ไม่เจอว่ะนี่ก็เป็นศาลาอีกหนึ่งศาลานะครับที่ผมอยู่กับมิสเตอร์หยองนะครับผมก็จะติดไว้เหมือนกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมกับมิสเตอร์หยองน่าจะไปที่ร้านย่าโมดีกว่าเนาะสวนรัก
ใช่
ไป let's go เจอกันที่ร้านย่าทุกคน
หลังย่าโม
โอเคทุกคนตอนนี้ผมถึงลานย่าแล้วนะความหวังสุดท้ายแล้วที่เนี่ยคิดว่าจะเจอไหมมิสเตอร์หยองโอเคเดี๋ยวผมจะไปไหว้ย่าโมขอพรนะครับให้เจอเพื่อนรักผมเองไหว้ย่าเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราเดินตามหาตรงสวนรักเนาะ
ให้เจอ
ว่าจะเจอไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่หรือเปล่าวะจุดแจกฟรี เฮ้ยแบบว่าคนยากไร้เขาจะมาขอของฟรีอ่ะ
เออเออ
ผมว่า
ไม่อันนี้เขาแจกพี่บอสอาจจะเดินมาขออะไรอย่างเงี้ย
เออว่าไอ้บอสอาจจะมาขอเว้ยคือที่เนี่ยเขามีแจกทุกวันเดี๋ยวเราต้องรีบไหว้แล้วแล้วก็เดี๋ยวไปดูเนี่ยเห็นไหมแจกฟรี
เออ ลองไปเดินดูก่อน
โอเค นี่นะครับตรงโน้นนะครับเหมือนเขามีแจกข้าวฟรีเดี๋ยวเราต้องไปตามหาเผื่อจะเจอไอ้บอสเนาะ
ใช่
เฮ้ยไอ้บอสรอกูก่อนกูคิดว่ายังไงมึงก็ต้องอยู่ที่นี่เว้ย ขอบคุณครับ
อ่ะ
แต่ก่อนจะไปตามหามันเดี๋ยวเราต้องกินข้าวเพิ่มแรงก่อน
ใช่
เออจะเจอเพื่อนทั้งทีเราต้องตามหาแบบดีๆ
อืมมันจะได้มีพลัง
ใช่เฮ้ย
เฮ้ยแล้วพี่เลยครับ
หายด้วย สวัสดีครับ พี่มาตามหาเพื่อนคนนึงเว้ย
ใครอะ
พี่ เพื่อนพี่มันหายไปเว้ยจำคนนี้คนเนี้ยแล้วพี่มาตามหาพี่คิดว่าที่เนี้ยน่าจะเจอเว้ยน้องพอจะคุ้นหน้าไหมแถวเนี้ย
ไม่ไม่ไม่เคยเจอเลยพี่
น้องน้องเขาก็บอกไม่เคยเจอ
เนี่ยน้องหน้าแบบเนี้ยเลย
หน้าแบบเนี้ยทรงผมทรงเนี้ย
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
น้องมานี่ทุกวันไหมเนี่ย
ทุกวันพี่
โอ้โห
งั้นพี่ฝากไว้หน่อยแบบว่าถ้าน้องเจอน้องก็บอกให้เขาติดต่อเบอร์นี้มาให้พี่นะเพื่อแบบเขามานอนแถวนี้อะไรเงี้ยโอเคครับผมเห็นเจ้าถิ่นแล้วนะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้เจ้าถิ่นอ่ะช่วยผมตามหานะ หาอะไรก็หาไม่เจอเลยว่ะเอาไงดีวะล้มเลิกแผนไหม
เออ ปล่อยเลยนะปล่อย
ปล่อยเลย
เออ
ก็ให้น้องๆน้องๆเขาน่าจะอยู่ที่นี่บ่อยแล้วก็เอาใบไว้เนี่ยให้น้องเขาฝากน้องเขาติดเลยแล้วก็
ใช่
เจอไม่เจอค่อยว่ากัน
เพราะมันมีทิ้งเบอร์ไว้ด้วย
ใช่ตรงนู้นไม่เจอเลยเหรอโอ้เอาไงดีไว้หมอยคือน้องๆเขาก็หาไม่เจอว่ะเองพยายามถามทุกคนแล้วใช่ไหมก็ไม่เจอถ้าพวกเองเห็นเพื่อนพี่ก็ฝากหน่อยนะ เออฝากใบนี้ไว้เลยลุงเข้าไปดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีเรื่องจะถามนิดนึงอะครับ ลุงพอจะเห็นคนนี้ไหมครับ
ไม่เห็นเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผมกับมิสเตอร์หยองน่าจะวันนี้น่าจะพอแค่นี้นะแล้วก็เดี๋ยววันหลังเราค่อยว่ากันใหม่ค่อยหาใหม่นะทุกคนกลับกันเถอะ รุ่งอรุณพรุ่งนี้ยังมีหวังและวันต่อๆไปก็ยังมีหวังผมสัญญาแล้วว่าผมอ่ะจะต้องเจอเพื่อนให้ได้เว้ยยังไงก็ต้องหามันให้เจอ ไปลุยต่อเดี๋ยวเรากลับบ้านไปตั้งหลักก่อนเย็นนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้วางแผนใหม่ นี่ก็ผ่านมาเจ็ดสิบเอ็ดวันแล้วนะครับที่ผมตามหาเพื่อนผมตอนนี้ก็ยังไม่เจอเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันเนี้ยผมมีโอกาสที่ได้มาเจอเดอะแก๊งนะครับผมก็จะเอาใบประกาศนะครับไปแจกกับเดอะแก๊งเพราะว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นความลับเว้ยซึ่งผมยังไม่ได้บอกใครเลยผมก็จะเรื่องเนี้ยมาบอกเดอะแก๊งไปเลยแล้วก็จะได้ช่วยกันกระจายข่าวตามหาเพื่อนผมอีกแรงหนึ่งนะครับแล้วนี่ครับผมอยู่ที่บ้านบ่าวอาร์มนะครับวันนี้นะครับมีปาร์ตี้ก็นี่เลย ใบตามหานะครับประธานผมมีเรื่องให้ช่วยเว้ยคือพี่จำเพื่อนผมได้ไหมไอ้บอสอะ
ไอ้วะนัตตี้ อ่าจำได้
เออที่มันเคยถ่ายคลิปกับเราเมื่อแบบหลายปีแล้วอะ
ใช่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 
คือตอนเนี้ยมันหายออกจากบ้านไปเป็นปีแล้วพี่
หายเลย
อืม
แจ้งผู้ใหญ่อะไรยัง
แจ้งแล้วตอนเนี้ยผมใช้เวลาตามหามาเจ็ดสิบกว่าวันละก็ยังหาไม่เจอเลยเว้ย
โอ้เจ็ดสิบกว่าวันเลยเหรอนายดูดิ
อืมผมคือผมอยากฝากใบเนี่ยเออเอาไปไว้ที่แบบประกาศแถวบ้านพี่สักหนึ่งใบช่วยกันแบบกระจายข่าวตามหาเนี่ยมันหายไปตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนา
เจ็ดมิถุนายน
แล้วเนี่ยผมเริ่มตามหาตั้งแต่เดือนสิงหาดูตอนนี้ดินี่จะธันวาแล้วยังไม่เจอเลยพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมูลนิธิคนเหงาเศร้าสามโยกอันนี้คืออะไร
ใช่ครับ ผมให้มูลนิธิเนี่ยเขาออกใบตามหาให้
อันนี้เบอร์โทรนี่โทรได้เลยใช่ไหมถ้าถ้าเจอถ้าเจอ
โทรได้คือชาวบ้านคนไหนอะพี่ไปแจ้งให้แถวหมู่บ้านพี่หน่อยเออว่า
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาไปกระจายให้
ได้เลยขอบคุณมาก
ประกาศลงช่องให้ด้วย
ขอบคุณมากครับพี่
ขอให้เจอไว้นะนัตตี้
ขอบคุณประธานอีกแรงหนึ่งนะครับที่จะช่วยผมตามหาเพื่อนบอสนะครับคือตอนนี้ผมอ่ะเป็นห่วงมันจริงๆคือครอบครัวเขาก็ฝากความหวังไว้ที่ผมนะให้ผมไปตามหาหามันให้เจอนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆครับสวัสดีครับผมมีเรื่องให้ช่วยนิดหน่อยอ่ะพี่คือผมมาตามหาเพื่อนผมอยู่เมื่อกี้ผมบอกประธานไปละฝากช่วยกระจายหน่อยนะคนละใบสองใบแล้วก็ฝากบอกผู้ใหญ่บ้านที่บ้านทางครูด้วยนะพี่
อ่ะไปด้วยกันนะเราพาบอกผู้ใหญ่บ้าน เรื่องเรื่องใหญ่นะนอตตี้
เรื่องใหญ่ดิผมตามหานี่มันผ่านมา
แจ้งตำรวจยัง
สองเดือนแล้วแจ้งแล้วเพิ่งแจ้งไปเมื่อช่วงต้นเดือนที่แล้ว
ไอ้โฟมเห็นเบาะแสไอ้บอสบี้สกิบดี้ไหมวะ
คนเนี้ยจำจำได้ไหมที่เขาเคยถ่ายคลิปกับเราเมื่อก่อนอ่ะคือตอนเนี้ยมันหายตัวไปมันชื่อไอ้บอส
จำได้จำได้ มูลนิธิคนเหงาสามโยก
ผมไปให้มูลนิธิเนี่ยช่วยตามหาอยู่ในโคราชนี่แหละ
มันมีด้วยเหรอวะ
มีเนี่ยเออก็คือสามารถติดต่ออันนี้เป็นเบอร์ของมูลนิธิแล้วเขาจะแจ้งให้ผมอีกทีนึงเออผมฝากช่วยกระจายข่าวให้ผมด้วยนะพี่คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากก็ผมให้พี่ๆเขานะครับช่วยกันเป็นอีกกระบอกเสียงนึงนะเพราะว่าพี่ๆเขาก็ดังอ่ะผมก็มีความหวังฝากความหวังไว้ที่พวกพี่ๆเขานะครับให้ช่วยผมหาอีกแรงนึงไปเดี๋ยวผมน่าจะกลับบ้านละก็วันนี้ก็มีปาร์ตี้ถ่ายคลิปอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาแจ้งข่าวอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะไปละทุกคน
ใช่เหรอ ได้ได้
แล้ววันนี้นะครับผมก็น่าจะมาตามหาไอ้บอสอีกนะครับที่ย่าโมนะครับแต่วันเนี้ยผมจะลองพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะครับเผื่อจะช่วยเหลือผมได้นั่นก็คือหมอดูนั่นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหมอดูจะช่วยเหลือนอตตี้ได้เปล่าจะเจอเพื่อนหรือเปล่าไป
เอ่อหมอโยครับคือเพื่อนผมอ่ะเขาหายไปนานมากอ่ะ
เขาหายมาสองเดือนแล้วครับ
พอจะรู้ไหมครับว่าแบบ
เขายังมีชีวิตอยู่ไหมหรือเขาเป็นยังไงบ้างอะครับ
เออ
คือตอนนี้ผมตามหาเขาจริงๆ
เป็นห่วงเขามากเลยครับเนี่ย อุ้ยหมอโยสั่นแล้ว อุ้ย
เฮ้ย ผมว่าผมว่าช่วยได้
แสดงว่าเจอ หมอโยสั่นแล้วทุกคน
เจอ
ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ยังอยู่
แล้วอีกนานไหมครับที่ผมจะเจอเพื่อนผมนะครับ
หลังวันที่ยี่สิบ
หลังวันที่ยี่สิบ
หลังวันที่ยี่สิบเลยเหรอครับแต่แต่ว่าเจอแน่นอน
เจอแน่นอนไปไกลแล้ว มันอยู่แถวนี้แหละ
อยู่แถวนี้แถวย่าโม
อ๋อ
แถวลานย่าแปลว่าเรามีโอกาสจะเจอ
แสดงว่า เราต้องตามหาแถวร้านย่า
อ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมใช้เวลาหลายเดือนในการตามหาบอสบี้ และในที่สุด
เฮ้ยโนบิคิมโทรมาไหมวะฮัลโหล
โอ้พี่
ว่า
ผมเจอพี่บอสแล้ว
เฮ้ยเจอบอสแล้วเหรอ
เออ
เจอที่ไหนวะ
เนี่ย ป้าเขาบอกมาว่าเจอพี่บอสอยู่ตรงสะพานอ่ะ
เฮ้ย
ตอนพี่มาเดี๋ยวไปดูด้วยกันดีกว่า
เอ้ยเอ้ยเออเออเดี๋ยวกูรีบไปเฮ้ยเฮ้ยแค่แค่เนี้ยที่บ้านมึงใช่ไหมจอหอใช่ไหม
เออเหมือนจะใช่นะ ใช่ใช่มาเลย
โอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยเจอบอสแล้ว โหจะบ่ายสองแล้วว่ะ เฮ้ยเพื่อนรอกูก่อน เดี๋ยวกูจะรีบไปหามึงเว้ย และตอนนี้นะครับก็เป็นวันที่ผมรอคอยมาตั้งนานละที่ผมจะได้เจอเพื่อนรักผมที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นปีอีกแค่สิบแปดโล ผมก็จะถึงบ้านโนบิคิมละ ความฝันที่ผมตามหาเพื่อนมาตั้งนาน มันก็ใกล้เป็นจริงแล้วตั้งแต่ผมประกาศหาก็ผ่านมาแล้วสามเดือนอะวันนี้สินะที่ผมจะได้เจอมันคือผมได้เห็นรูปคร่าวๆมันแล้วนะครับคือมันตอนนี้แบบทรงผมรุงรังเดี๋ยวลองไปดูมันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาได้ไปแจ้งกับโนบิคิมนะว่าเจอคนในใบประกาศที่ผมได้ติดไว้นะ เออผมก็เลยคิดว่าโชคดีของผมละที่จะได้เจอมันเดี๋ยววันนี้ผมต้องรีบไปหาโนบิคิมเพราะว่าโนบิคิมก็จะพาไปหาชาวบ้าน ที่ชาวบ้านพาไปเจอมันอีกทีนะครับทุกคนคือมันซับซ้อนมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันไปรีบขับรถดีกว่า โอ้ยนี่ไงบ้านไอ้คิมถึงละถึงละ
เอาพี่น็อต
เออคิมเออกว่าจะมาถึงไงวะที่มึงบอกกูอะว่ามึงเจอไอ้บอสอะจริงไหม
เออ ยังยังพี่เดี๋ยวไปพร้อมกัน
เอาไอ้บอสไม่ได้อยู่เหรอ
ยังยังผมยังไม่ได้ไปรับแป๊บนึง เดี๋ยวไปพร้อมกันไงผมรอพี่เดี๋ยวรอไปเอาพี่บอลพร้อมกัน
อ่ะ แล้วมึงไปเจอไอ้บอสที่ไหนวะเนี่ย
ต้องถามชาวบ้านอ่ะเพราะว่าเขาก็บอกผมมาว่าเจอพี่ป๊อตอยู่ตรงไหนนี่แหละ
อ๋อคือมีชาวบ้านบอกมึงมาใช่ไหม
ใช่
ว่าเจอไอ้บอส
ใช่ใช่
กูก็นึกว่ามึงไปตามไอ้บอสมาบ้านแล้ว
ผมรอพี่
โอเคมึงรีบโทรบอกเราโทรถามเขาเลยว่าไอ้บอสอยู่ไหนเพราะว่าแม่งกูแม่งใจร้อนว่ะกูแม่งคิดถึงมันว่ะเฮียไม่ได้เจอมันเป็นปีถือว่า ผมไม่คิดว่าวันนี้มันจะมาถึงเว้ยวันที่เราจะได้เจอคนที่รอคอยมาตั้งนานแล้วเว้ยคือเพื่อนรักของผมเองเว้ยว่าไงนะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลจ้า
ไอ้ที่ว่าคุยกันไว้น่ะที่ว่าผู้ชายเพื่อนผมนะคนชื่อบอสนะครับเจออยู่ตรงไหนนะครับ
โอ้ยนายนั่นน่ะเนี่ย
ครับ
เออ ลุงเห็นมันอยู่ลุงเห็นมันอยู่ใต้สะพาน
เพื่อนเขามาหาครับ
รางรถไฟเจ้าหอเดี๋ยวจ้ะ
อยู่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้าน ผมใช่ไหมครับ
เออใช่จ้าใช่จ้ะ
อยู่ตรงตรงช่วงระหว่างไหนครับตรงรางรถไฟเหรอครับ
เอ้ยมันอยู่แถวนั้นเนี่ยจ้ะลองไปหามันดูด้วยตอนนี้ลุงก็กลับบ้านแล้ว
แต่ว่าเมื่อเมื่อเย็นเห็นอยู่ไหมครับตอนเมื่อตอนเย็นนะครับ
เห็นจ้าเห็นจ้า
ขอบคุณมากครับ
จ้าจ้าจ้า
ใต้สะพานลองไปดูเลยปะล่ะ
เออเฮียเพราะว่ากูก็นึกว่ามึงไปเจอมันแล้วเฮียตอนนี้ไม่ใช่มันหนีไปอื่นแล้วหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง รีบไปแล้วแป๊บนึงผมเปลี่ยนชุดก่อน
เฮ้ยเฮียมันเป็นยังไงบ้างวะเออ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 
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
ตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะที่เราเจอไอ้บอสนะครับเพราะว่าผมใช้ระยะเวลาตามหามันมาประมาณสามเดือนแล้วนะเว้ยตั้งแต่ที่ผมกลับมาจากเกาหลีอ่ะผมก็เริ่มตามหามันเลยเว้ย ถือว่าจังโชคดีเว้ยที่ ผมวางแผนรีบกลับไทยแล้วก็มาตามหาเพื่อนผมแล้วก็ผมตั้งใจว่าเอ้ยรอบเนี้ยมันคงจะกลับบ้านแล้วก็มาทำคลิปกับผมเหมือนเดิมเว้ยคือผมรอคอยวันนี้มานานแล้วเว้ยวันที่มันแบบจะกลับมาทำคลิปกับผมเหมือนแต่ก่อนนะตั้งแต่สมัยเด็กยันสมัยโตอ่ะผมคิดถึงมันอ่ะ
ไปพี่
เอ้ยเร็วเร็วรีบหน่อยเดี๋ยวมันจะช้าไปว่ะ
เออแป๊บนึง
เฮ้ยผมตื่นเต้นว่ะผมจะได้เจอไอ้บอสเพื่อนรักผมละไป มึงคิดว่ามึงจะเจอมันไหมวะ
เจอกลัวยังไงก็เจอหาไม่ยากหรอก
ไป let's go
เออ
ทางไหนวะนี่เหรอ
ทางนี้เออ
เนี่ยถ้าผมดูจากในแมปนะคือมันไม่ไกลเลยเว้ยเนี่ยข้างหน้าก็จะถึงละรางรถไฟที่ผมคิดว่าน่าจะใช่แหละตรงนี้แหละที่ชาวบ้านเขาบอกมาไม่น่าไกลกว่านี้
เฮ้ยพี่เจอแล้ว
ไหนวะ
นั่นน่ะฝั่งนู้นปะ นั่นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใช่ไหมน่ะ เหมือนมากเลย เฮ้ย เฮ้ยมันไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะอุ้ยรถไฟจะชนมันดิรีบดิรีบหน่อยรีบหน่อยเดี๋ยวรถไฟชนเนี่ย
ใช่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 ตรงนี้เลย เฮ้ยเนี่ย โห
เฮ้ยกูว่าใช่นี่แหละ
ใช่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 
เฮ้ยกูว่านั่นใช่แน่เลยว่ะ
ใช่ใช่พี่เข้าไปดูก่อนดิ
เฮ้ยบอสบอส เฮ้ยเฮ้ยจะไปจะไป
เฮ้ยพี่บอส
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมึงใคร
เฮ้ยไอ้บอสนี่ว่ะ
เฮ้ยมึงใครอ่ะ
พี่บอส พี่บอสผมเอง
เฮ้ยมึงกูมึง
เฮ้ย
พี่บอสเพื่อนพี่ โนบี้ไง
มึงจะไปไหนเนี่ย
เออ
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันแล้วมันมากางอะไรนอนตรงตรงนี้วะ
เอ้ยนี่บ้านผมไปไป
มึงนอนตรงนี้เหรอ
เฮ้ย
บ้านผมเลย
แล้วไม่ไม่กลับบ้านเป็นปีแล้วนะเว้ยบ้านน่ะบ้านจริงอ่ะบ้านเราอ่ะ
เฮ้ย สภาพมอมแมมหมดเลย
แล้วมึงมานอนอะไรตรงนี้รถไฟมันจะชนเอา
จำน็อตได้ไหมเนี่ยจำน็อตได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
น็อตอะ
สวัสดี
น็อตตี้บอสบ้าไง
เพื่อนมึงอ่ะ ที่
ตี้
ที่เราทำคลิปด้วยกันอ่ะตอนเด็กอ่ะ
โนบี้โนบี้ น้องพี่อะรุ่นน้องที่โรงเรียนไง
เด็กวัดไง
แล้วพี่ไหนวะ
โนบีเด็กวัดจำได้ไหมเนี่ย
ไอ้กิม
อ๋อไอ้กิม
กิมนี่วะ
ไอ้คุย
ไอ้กิมใช่ใช่ชื่อเก่ามันชื่อกิมนี่แหละ
เฮ้ย
จำได้ยัง
จำได้แล้ว
เออ อ๋อแน่นอน
พอ
มือมือเปื้อนปะเนี่ย
พอมัน go in go inter มันก็เปลี่ยนชื่อเป็นคิมโนบิคิม
อืม มานอนอย่างนี้
กลับบ้านไหมกลับบ้านกันกลับบ้านไปกินข้าวกัน
ไปพาไปกินของอร่อยไหมพี่
ไปกินข้าว
เออ
เฮ้ย
เออ
เอาไงดีวะเราเจอบอสแล้วนะเว้ย
ทำไงอ่ะมันถึงจะยอมกลับกับเราวะ
เราไม่ได้เจอมันมาแม่งปีครึ่งแล้วนะเว้ยกูไม่นึกว่าสภาพมันจะเป็นแบบนี้เว้ยผมยาวตัวมอมแมมมันใช้ชีวิตยังไงวะถึงปีกว่าเนี่ย
ผมว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่มอมแมมแล้วแหละพี่น่าจะเสียสติเลยแหละ
ไอเชียเพื่อนกูเฮ้ยมันไปไหนอีกแล้วมึงไปตามมันมาเลยบอสเฮ้ยบอส หุยนี่มันสถานีรถไฟเดี๋ยวรถไฟก็ชนมึงอีก
เออ
ไอ้เหี้ยข่าวอ่ะข่าวโคมๆอ่ะ
ข่าวมันยิ่งออกเยอะอยู่
อยากขึ้นรถไฟ
กลับบ้านเดี๋ยวเอาเอาผู้กลับด้วยกลับด้วยกันเลย
เออ นี่เดี๋ยวขึ้นพี ซี เอ็กซ์ ดีกว่า รถไฟอย่าไปขึ้นเลย
เออ
อยากขึ้นรถไฟ
เออกลับด้วยกันนี่แหละไปกลับ
ขึ้นพี ซี เอ็กซ์ ดีกว่า
อืม
กลับกลับ
ไป
ไม่เอาไม่เอา
ไปไปเถอะกลับด้วยกันก่อนไปพี่
ไป
กูจะไปขึ้นรถไฟไง
เดี๋ยวพาไปกินของอร่อย
ไปไหนรถไฟไม่มา
ไปไหม
รอรถไฟอยู่เนี่ยชานชาลาอยู่ตรง
หรอก
ไม่เอา
นี้
ไม่ม
ไม่เอานี่นี่นี่ขึ้นคันนี้คันนี้
ีมันเป็น กลับ
หิวข้าวไหม
กินข้าวไหมเดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงกะเพราไข่ดาว
กินไหม เออกะเพราไข่ดา
กะเพราไข่ดาว
เอ้
ว
ย
กลับดีกว่ากลับดีกว่าขึ้น
ไป กินไหมกินไหม
เฮ้ยดีเลย
ขึ้น พี ซีเอ็กซ์พี
ดีเลย
ซี เอ็กซ์อ่า
แต่กินตีน้อยอ่ะ
ตีน้อยได้เลยได
อ่าขึ้นก่อนขึ้นก่อน
้ได้ได้
ไปไปกลับบ้านเราดีกว่าเนาะ ไปกินข้าวกันไม่ได้ ไปกินข้าวกันกินข้าวกัน้
โอ ป้า
บอสไปไป
พี่บอสมานี่
ไป
พามากินข้าว
คือเพื่อนผมอะผมเห็นมาอยู่แถวรถไฟรอๆเนี่ยป้าเห็นบ่อยไหม
ได้ได้
พี่บอสอย่าเพิ่งแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมากินข้าวก่อน
เออ
หิวหิวไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเสียสติเสียเส้นหมดแล้วอ่ะป้า
เอานั่งนั่งนั่งเดี๋ยวล้ม
นั่งก่อน
กินเหล้าไหมนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งข้างบนก็ได้ลูก
นี่
โอ้นั่ง
โอ้
คนนี
ย้ โต๊ะป้าจะพัง
อ่ะได้แล้วขนมจีน อร่อยไหม ดีแล้ว
ตีนเนี่ย อืม
เดี๋ยวกลับบ้านกันอิ่มแล้วใช่ไหม
แชมเปญ
ไปไปไปทุกคนเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
เฮ้ยพี่บอส ดีๆ
ก็นี่ไงพี่กลัวตก
ไปเดี๋ยวเรารีบกลับกันเพราะว่ามันเริ่มจะเย็นแล้วไป
เออ ไม่มัน
เฮ้ยรอก่อนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยรอก่อนเฮ้ย
เอ้า
เอาเฮ้ยบอกอาร์มอยู่บ้านหลังนี้ด้วยเหรอวะพอดีเลยผมว่าจะไปหาพี่อยู่เนี่ย
เฮ้ย ไอ้น็อตช่วยกูก่อนดิไอ้เหี้ยเพื่อนมึงเนี่ย
เฮ้ย ลงลงลงรถก่อนลงรถก่อนตอนแรกผมว่าจะไปหาพี่ให้พี่ช่วยเหลือไหนๆพี่ก็มาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเบาอาร์มเบาอาร์มตอกสุด
เบาอามเบาอามเบาอามพี่บอส
เบาเอา
เฮ้ยน็อตเพื่อนมืออาการหนักนะเนี่ย
ตอกสุดสุด
ก็ใช่ผมไปเจอตรงรางรถไฟอ่ะ
ตอกสุดสุด
เฮ้ย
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 มึงใครเนี่ย
นี่อยู่ตรงนู้นใช่ไหมเพื่อน
กูไม่รู้จักมึงมึงใครเนี่ย
เอา
อ้าว
เอา
มึงมึง
เอ้ยไอ้คนนี้เพิ่งเพิ่งเอามาอันนี้เขากลับประเทศไม่ได้ก็เลยต้องอยู่ไทยสภาพก็ประมาณเนี้ย
เออ
อันนี้อันนี้มาจากมาจากฝรั่ง
ติดีเปล่าวะฮะเออติดีไหม
เฮ้ยมึงอย่าทะเลาะกันดิ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิใจเย็นดิใจเย็น
พี่บอสพี่บอสพี่อาร์มพี่อาร์ม
โอ้โห พี่อาร์ม
เออ
พี่อาร์มไงบ่าวอาร์มอ่ะ
เออ
เบาเอา
คนนี
ไม่ใช่คนนี้คนนี้คนนี้
้คนนี้คน
นี่นี่
เบาเอา
นี้
เออ
คนนี้
โอ้ยเบาเอา
เออ เดี๋ยวก่อนพูดอังกฤษได้ด้วยนะไหนลองโชว์หนึ่ง step ดิอังกฤษ
Yo, what's up, man?
โอ้ยไม่เอาเหม็น
อ๋อเมนคำหลังคือเมน
อ่า เมนอ่าเมนใช่
อ๋อเมน อ๋อเออ
โอเคนั่งเดี๋ยวนั่งนั่งคุยกันก่อน
นั่งนั่ง
ช่วงเจอนี่เหรอ
นั่งคุยกัน
เออไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งนั่งนั่งเฮ้ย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 
เออนั่งคุยคุยคุยกัน
เฮ้ย what the fuck
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยพี่แยกเลยพี่แยกกันเลย
bro what the fuck bro
พี่กันพี่
เฮ้ยพูดได้เหมือนกันนี่หว่า
yeah
เฮ้ยพูดภาษาอังกฤษใส่กันดิ
what the fuck bro Are you ready me กับสปริงเกอร์
ยกที่หนึ่งเริ่ม เออเฮ้ยพอก่อนพอก่อนเฮ้ยพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เชื่อดิ
เฮ้ยแยกกันแยกกันนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ยนั่งก่อนนั่ง
โอเคพี่เดี๋ยวค่อยๆคุยเออปรับความเข้าใจกันนะพี่ช่วยกันคุยหน่อย
เฮ้ยบอส มึงจำพี่ได้ปะ ตอกดาว
ว้าวอาม
ตอกสดน่ะ
ใช่ตอกสด
เฮ้ย ในเนื้อเองก็จำได้ละถามจริงเว้ย เองไปอยู่ไหนมาวะเห็นนอตตี้มันตามหาเองอยู่เนี่ยจนเจอเนี่ย
เออว่าแต่มึงไปอยู่ไหนมาวะทำไมสภาพมึงถึงกลายเป็นแบบนี้วะเนี่ย
เออ
เรื่องมันยาวเว้ย
เล่าคร่าวๆหน่อยดิว่าเองไปเจออะไรมาเนี่ยก่อนที่นอตตี้จะไปเจอเองเนี่ย
ผมโดนหลอกเว้ย
ทำอะไรถึงโดนหลอกวะ
ผมอะอยากออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
ผมตัดสินใจที่จะแพ็คกระเป๋าออกไปจากบ้านแล้วผมเรียกรถ พี่ ไปส่งผมหน่อยผมอยากไปเข้าเมืองผมจะไปหาอิสระภาพกูโดนปล่อยไว้ลานยากแล้วกูไม่เหลือเงินติดตัวสักบาท
อืม มันก็เลยกลับบ้านไม่ได้
ใช่สัมภาระสัมภาระอะไรกูก็ไม่มีกระเป๋ากูลืมไว้บนรถหมดเลยจู่ๆเขาก็มาแบบถีบใส่ไล่ส่งผมไม่ลงจากรถอะไรเงี้ย
กินนอนที่ไหน
แรกๆผมก็อยู่ที่ลานหญ้าก่อน แบบมันมันก็นั่งบางทีอะมองตามพื้นอะคนมันเยอะใช่ไหมแถวนั้นอะ ก็อาจจะมีเหรียญสิบเหรียญยี่สิบอะไรบ้างผมก็เก็บไปซื้อของมากินบางคนเขาก็เอาของมาวางไว้ให้บ้างแต่ละมื้อการกินผมมันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่หรอกพี่
อาหารขยะรสชาติเป็นไงวะ
วาย พี่ลองไปชิมกับผมไหมล่ะ
ไม่ไปวะ รสชาติแม่งแย่แน่ๆเลย
แล้ว
ลังอะไรที่เขาทิ้งเอาไว้ผมก็มาแกะแกะแล้วก็มาปูนอน บางทีผมก็ไปอาบน้ำแถวปั๊มเนี่ยใช้น้ำฟรีไปมองซอกเหรียญตามเซเว่นข้างล่างแผงที่เขาเอาไว้ตั้งสินค้าผมก็เก็บเอาไปซื้อของชีวิตผมก็อย่างนี้นะพี่ การกินการอยู่ผมก็ต้องไปคุยขยะกิน
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอางี้บอส เอ็งอยู่กับพี่ไหมวะ มีที่พักให้เว้ยแต่ต้องทำงานแรกนะเว้ยกินฟรีอยู่ฟรีอยู่ปะ
เฮ้ยพี่พี่พูดอย่างนี้ได้ไงเพื่อนผมมันก็ต้องไปอยู่กับผมดิช่องผมกูก็เหมือนกันมึงไปอยู่กับกูมึงก็นอนบ้านกูก็ได้แล้วก็กินข้าวทำงานกับกูก็ดีเหมือนกันพี่จะมันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ก็ให้เลือกไงเขาจะไปกับนอตตี้หรือจะไปกับพี่
เฮ้ยแต่ว่าผมเจอก่อนนะเว้ยพี่
อ้าว
พี่น็อต
เอ้าแต่
ผมเป็นคนเจอพี่บอสก่อน
แต่มันเป็นเพื่อนกูตั้งแต่เด็กแล้วนะเว้ย
แต่ผมเป็นคนโทรบอกพี่ไหมว่าเจอพี่บอสก่อนนะ
จะไปทำอะไร
แต่ผมดูแลเขาเองผมปั้นเขาเองเนี่ยคนนี้โอ้โหง่ายๆเลยสบายๆเลือกเอาแล้วกันว่าอยากอยู่กับใคร
โอ้ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยอันนี้อยู่
อยู่กับใครเลือกเลือก
เลือก
กับกู
เลย
เลือกเลือกเอาดีกว่า
เฮ้ยอยู่กับกูดีกว่า
เออไม่ต้องพูดอยู่กับอยู่กับพี่
โอ้ ยจะทะเลาะกันทำไมครับเนี่ยโอ้ยไปเล่ร่อนต่อดีกว่า What's up bro
ถ้ามึงจะไปใช้ชีวิตร่อนร่อนมึงก็ชีวิตมึงก็เหมือนเดิมอ่ะผ่านมาเป็นปีสองปีมึงก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะ
เออ
แต่ถ้ามึงมาอยู่กับพวกกูอ่ะมึงก็จบ
ผมเจอก่อนอ่ะ ผมเป็นคนเจอก่อน
เฮ้ยมึงจะเอาไง
อยู่กับบ่าวอาร์มจบสุด
อยู่กับโนบิคิมดีกว่า
โอ้อยู่กับนอตตี้ดีกว่า
ที่อยู่มีเพียบบ้านหลังโต
ไปอยู่บ้านบ้านกูจบจบ
โนบิคิมก็มีเนี่ยตอนเนี้ยมีสองห้องด้วยตอนเนี้ย
บ้านบ้านประตูบูดแม่งแคบ
อย่าไปอยู่เลย
เอออย่าไปอยู่เลย
แต่สวัสดิการกูดีอะกูเลี้ยงมึงดีอะกูให้มึงอยู่แบบครอบครัว
มันยังติดหนี้ Shopee อยู่เลยอย่าไปอยู่
เอออย่าไปอยู่อย่าไปอยู่
คิมพี่ก็รู้จักน้องมานานแล้วเคยนอตตี้อะ ผมก็รู้จักมันมาตั้งแต่เกิดแล้วเว้ย เกิดมาผมก็เห็นหน้ามันเลย ขอโทษนะ ขอโทษนะ เฮ้ย กูเลือก กูเลือกพี่อาร์ม
เอามึงขึ้นรถไปกับเขาเลยมึงไป
ไปขึ้นรถขึ้นรถไป
ไป
กูล้อเล่นเพื่อน
ขึ้นรถ
ไปมึงมึงมึงไปกับเขาเลยไอ้เหี้ย
ขึ้นรถไปขึ้นรถเลย ขึ้นรถเลย
อ่ะมึงขึ้นรถจบจบมันจบ
เฮ้ยขึ้นผิดท่า
อ่ะ ยามขับรถออกไปจบจบ
ขึ้นท่านั้นก็สวยดิ
ขับรถขึ้นมาจบจบ ไปเลย
ขึ้นรถ
ให้มันจบกูเลือกมึงไอ้เหี้ย
แล้วโดดลงรถแล้วไงหลังอีก
ไปมึงคิดว่าอยู่กับเบาอามันดีมึงก็ไปเลย
โชคดีนะเว้ยกลับบ้านแล้วได้ได้ทีมงานใหม่แล้วเว้ย
เจอกันพี่บอสพี่อาร์มฝากดูแลด้วย
เออ
โอ้น้องเสียดายว่ะ
สุดท้ายแล้วบอสบี้ก็เลือก
นอตตี้
เฮ้ยอยู่กับผม
เอาอามทิ้งกู
ไม่ได้สนใจมีแต่ภาพสำคัญของเพื่อน เลือกเพื่อนดีกว่ากลับไปหาเพื่อนเองเถอะไปเลย ไปแล้ว
พี่จะปล่อยผมทิ้งใช่ไหม
ไม่ได้ปล่อยไงก็อยู่กับเพื่อนเองอะดีแล้ว
พี่จะทิ้งผม
โชคดีเว้ย
สนใจกูด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยมึงมึงไปอยู่กับกูให้มันเรื่องมันจบจบเถอะบอกอาแม่งก็อย่างนี้แหละ ไอ้เหี้ยกลับบ้านเราไอ้เหี้ยบ้านเราอย่างน้อยมันก็มีข้าวมีน้ำมีปลาให้กินไปอยู่สบายไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ข้างถนนมันไม่ทำให้ชีวิตมึงดีขึ้นหรอก
น็อต รีบกลับบ้านมึงไปเลย
ไปไปให้มันจบเถอะ
ไปไปเนี่ยตามมึงไปแล้ว
กูคิดว่ามึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดละอยู่กับกูเนี่ย